สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาววันศุกร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ การทำนายอาจจะเป็นภาพลักษณ์โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักมากกว่าที่จะเข้ามารับฟังรับชม แต่ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสดที่ยังไม่เจอใครหรือว่าคนที่มีคู่รักแล้วนะคะ ก็สามารถดูเพื่อเป็นแนวทางได้ และสถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจแม่หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเอาไว้จะได้เป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าเดือนแห่งความรักนี้ จะมีความโชคดีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่กันเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้6ถ้วย 5 ดาบ Magician 6 ดาบ Justice The Death เด็กถือดาบ 2 ดาบ 10 ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ 1 ถ้วยนะคะ มองว่าในเดือนนี้ในหลายคนมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับความรักเข้ามาเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ 6 ถ้วย บางคนอาจจะมีรักต่างวัย หรือว่าเป็นคนรักเก่าจะกลับมาหาคุณนะคะ จะมีการ return คืนดีกันนะ บางคนมีการคบหาดูใจกับคนธาตุลมเมถุนตุลกุมอยู่ก็ได้ในช่วงนี้นะคะ ถือว่าโชคดีมากๆ หรือไม่ก็คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ทางด้านโลกออนไลน์ หรือไม่ก็เป็นคนทางไกลนะคะ แต่เนี้ยอุปสรรคปัญหาของคุณมีอยู่นะ ถ้าไม่คุณก็คนรักลักษณะเหมือนกับว่าหันหลังให้กันเงียบห่างหายไม่ติดต่อหรือไม่ก็ มีปัญหาเกี่ยวกับความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ หรือไม่ก็เอารัดเอาเปรียบนะคะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาอุปสรรคที่เกิดความไม่เข้าใจกัน มีเรื่องไม่ไว้วางใจกันอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรคุณก็ยอมรับได้ แล้วก็พยายามที่จะเคลียร์พูด พยายามที่จะเคลียร์ พยายามที่จะพูดคุยหรือว่าปรับความเข้าใจกันนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่ผ่านมามองว่าถ้าไม่คุณก็คนรักมักจะหันหลังให้กันบ่อยๆ ไม่ค่อยติดต่อหรือบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลทางไกลไม่มีเวลาให้กันนะคะ หรือบางคนมีโอกาสได้พบปะพูดคุยในเร็ววันนี้นะ มีการเคลียร์กันอย่างชัดเจนนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรค้างคาใจกันอยู่นะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการความเป็นธรรม ต้องการความยุติธรรมจากคนรักนะ หรือบางคน ต้องการที่จะแต่งงานมั่นหมายให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปสู่ขอเจรจาก็มีความเป็นไปได้นะ แต่ในหลายคนบอกได้เลยว่าในเดือนนี้มีโอกาสสมหวังนะบางคนก็มีโอกาสที่จะ ตกลงปรงใจใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ส่วนด้านอนาคตมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะของใครหลายๆคนนะถ้ามีปัญหาอะไรคาราคาซังยืดเยื้อกันมานานสามารถเคลียร์กันได้หรือว่ามีอะไรค้างคาใจสามารถพูดคุยตกลงปรับความเข้าใจกันได้นะคะแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ และมีความเป็นไปได้ว่าจะมีทั้งรักเก่าแล้วก็รักใหม่ที่เข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะ บางคนอาจจะพบเจอทั้งคนรักเก่าคนรักใหม่เข้ามาในเวลาเดียวกันหรือเป็นรักในอดีตชาติที่เคยสัญญากันไว้ก็มีความเป็นไปได้นะคะจะเป็นคู่กันที่จะกลับมาหรือว่าจะได้พบเจอในเร็ววันนี้อย่างแท้จริงนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่เจอใครนะยังไงก็ได้เจอแน่จะเป็นคนที่มีศีลเสมอกันกับคุณนะคะจะเป็นคู่กันมาก่อนนะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวความหวาดระแวงหึงหวงไม่ไว้ใจหรือว่าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะคอยจับผิดคอยสอดส่องคอยมองกันอยู่ในขณะนี้ก็ได้นะคะก็เลยทำให้ต่างคนต่างมีเรื่องว้าวุ่นใจในช่วงนี้นะคะเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องไม่เป็นเรื่องก็กลายเป็นเรื่องนะคะยังไงถ้ารักกันแล้วก็ขอให้รู้จักไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันก็เป็นการดีที่สุดนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้วางแผนว่าจะพูดคุยเคลียร์กันแล้วก็ตกลงกันนะคะเพราะว่าในช่วงนี้ในหลายคนอาจจะอยู่ในช่วงระหว่างตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความรักนะคะ บางคนมีการติดต่อสื่อสารทางด้านโลกออนไลน์ค่อนข้างเด่นชัดเลยนะคะแล้วก็มีโอกาสจะได้พบเจอกันในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าความรักของคุณจะราบรื่นนะแต่มองว่าในหลายคน ทั้งคุณแล้วก็คนรัก มักจะมีปัญหาหนักๆเข้ามาหรือว่าต่างคนต่างอาจจะมีเรื่องอะไรกุ้มอกกุ้มใจในขณะนี้ก็ได้นะคะ มีความรักที่ผูกพันกันนะเขาก็รักคุณแล้วก็มีความผูกพันกับคุณคุณเองก็รักเขาแล้วก็มีความผูกพันกับเขานะคะยังปล่อยวางไม่ได้ คล้ายๆว่าแบกปัญหาเอาไว้ยังไม่สามารถปลดล็อกความทุกข์ออกจากใจได้นะคะและความรักของคุณก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่แต่ยังไงบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณได้รับกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะมาเริ่มต้นกันใหม่ต่างคนต่างก็เอาใจใส่ซึ่งกันและกันแล้วก็เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะมีความรักที่สดใสซาบซ่าเกิดขึ้นนะคะในหลายคนถือว่าเป็น โอกาสทองที่คุณต้องรีบไขว่คว้าเอาไว้เลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนโสดที่ไม่เจอใครยังไงก็มีมาแน่นอนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักแล้ว ถ้ามีปัญหาอะไรบอกได้เลยว่าคนรักของคุณจะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะจะมีการรีเทิร์นกันปรับความเข้าใจแล้วก็จะมีความรักที่ดีวันดีคืนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แต่เนี้ยเพื่อความชัวร์แม่หมอก็จะจับไพ่สรุปให้นะ ดูซิว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหม ถือว่าความรักของคุณใช้ได้แล้วนะคะ ถือว่ามีโอกาสที่ดีนะ บางคนมีโอกาสแต่งงานกันเลยนะในเดือนนี้นะคะ หรือไม่ก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่มาพูด คุยสู่ขอเจรจา มั่นหมายเอาไว้ก็ได้ มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์เกิดขึ้นแน่นอน จะมีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นในหลายๆคนนะคะ แต่นี้มาดูซิเพื่อความชัวร์ไพ่สรุปสัก3ใบนะ ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น เพิ่มเติมไหม หรือว่าจะมีอะไรแนะนำกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะ 10 ดาบนะคะ 4 ถ้วย พระราชินีถือดาบนะคะ มองว่าเป็นปัญหามากกว่านะ แสดงว่าในหลายคนอาจจะมีเรื่องอะไรที่เบื่อหน่ายซึ่งกันและกัน มีเรื่องรำคาญใจแล้วก็มักจะใช้อารมณ์นะคะ ความรักของคุณก็เลยไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่สำหรับสิ่งที่ผ่านมานะ มีปัญหาที่ต้องพูดคุยหรือว่าเคลียร์กัน แต่ตามไพ่พื้นฐานโดยทั่วไปยังไงก็ได้พูดคุยแล้วก็กลับมาเคลียร์กันอย่างแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไร ก็สามารถฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าฟ้ามีตานะ ถือว่าคุณยังมีโชคดีเกี่ยวกับความรักเข้ามา ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่ทุกอย่างก็จะราบรื่นนะคะ ยังไงขอให้ความรักของคุณสดใส ยั่งยืนยาวนานตลอดไปนะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนเลยนะคะ แต่เพียงแค่ว่าให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับ สภาวะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เอาแต่ใจตัวเอง ใจร้อนอารมณ์ร้อน ความเบื่อหน่าย ความรำคาญใจ หรือว่า คุณคนรักควรที่จะหาเวลาให้กันนะคะ แล้วก็พากันไปเดินทางท่องเที่ยว พากันเดินทางท่องเที่ยวหรือไม่ก็พยายามที่จะเอาอกเอาใจ พยายามที่จะ ยอมกันในช่วงนี้นะคะ จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่คือไพ่แนะนำนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ